และนี่คือ gaming laptop ในฝันของเกมเมอร์เลยครับ QTaymee นะครับมีโอกาสได้รีวิวแล็ปท็อปและเป็นแล็ปท็อปเกมมิ่งด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายเกมดูรีวิวนี้ให้ดีเลยนะครับ รับรองว่าน่าจะถูกใจนะครับ เพราะตัวนี้ก็จัดมาเต็มๆเลยสำหรับเกมเมอร์ ตัวนี้คือ MSI Raider GE เจ็ดสิบหก นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นของปีนี้ สองพันยี่สิบสอง เลย หน้าตาเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนไปจากตัวปีก่อนมากนักนะครับ ก็จะคล้ายๆเดิม แต่ด้วยสเปคต่างๆที่เขาจัดมาให้นะครับ รวมไปถึงชิป Intel Gen สิบสอง ตัวใหม่ด้วยตัวนี้เลยเป็นเทพเกมมิ่งเลยทีเดียวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรีวิวกันเลยครับ
ในกล่องก็แน่นอนครับ มีตัวแล็ปท็อปแล้วก็มีตัวสายชาร์จ รวมไปถึงอะแดปเตอร์ชาร์จ อันนี้ สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ก็เรียกว่าชาร์จไวชาร์จแรงเลย หน้าตาของ MSI Raider GE เจ็ดสิบหก ตัวนี้ก็ไม่ได้ต่างไปจากรุ่นก่อนนะครับ วัสดุก็มีทั้งส่วนที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีทั้งพลาสติกด้วยนะฮะ ส่วนฝาหลัง cover เขาเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งอันเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้รูปมังกรอยู่ ส่วนตรงบานพับเองก็เป็นโลหะนะครับ แล้วก็มีดีไซน์เป็นเหมือน polygon แบบว่าเหลี่ยมๆหน่อยสวยงาม แล้วก็ออกเงาๆนะครับ บริเวณด้านล่างถัดลงมาจาก touchpad นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเป็นสีดำๆแถบหนึ่งนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นพลาสติกธรรมดาทั่วๆไป แต่ปรากฏว่าตัวนี้เป็นแล็ปท็อปเกมเมอร์นะครับ เขาก็ต้องมีเรื่องของสีสันเข้ามาครับ เป็น แอล อี ดี Light นั่นเองนะครับ สวยมากๆเลยในการเล่นไฟ แล้วก็สามารถปรับโหมดไฟกระพริบในแบบต่างๆได้อีกด้วยครับ อันนี้น่าจะถูกใจสายเกมเมอร์กันเลยกับไฟ อาร์ จี บี ตัวคีย์บอร์ดเองก็ใหญ่นะครับ พิมพ์ง่ายแล้วก็เป็นแบบ full เลยก็คือมีตัวเลขเนี่ยให้กดใช้งานด้วยตรงบริเวณ numpad นะครับ แล้วก็มีไฟ อาร์ จี บี เช่นกันนะครับ ปรับเปลี่ยน customize ไฟได้อีกด้วยนะครับ ถูกใจสายเกมสุดๆ Touchpad ในขนาดที่กำลังดีนะครับ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปใช้งานได้ดีนะครับ ในการคลิกก็มีการตอบสนองกลับมาที่ดีครับ ในส่วนของพอร์ตนะครับ ด้านซ้ายมีที่เสียบหูฟังนะครับ มี ยู เอส บี C สามจุดสอง Gen สอง ครับ แล้วก็ ยู เอส บี A สามจุดสอง Gen สอง มาที่พอร์ตด้านขวานะครับ มี ยู เอส บี A สามจุดสอง Gen หนึ่ง สอง ช่องนะครับ แล้วก็มีที่เสียบ เอส ดี card ครับ ส่วนด้านหลังนะครับ มี Mini Display Port นะครับ มี Type C Thunderbolt สี่ มีช่องเสียบสายแลนนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ช่องเสียบชาร์จนั่นเองครับ มาที่หน้าจอกันบ้างนะครับ ตัวนี้มากับหน้าจอขนาดใหญ่มาคือมาเลยครับ สิบเเจ็ดจุดสาม นิ้วครับคุณผู้ชม และตัวหน้าจอเองเป็นแบบผิวด้านนะครับ ทำให้ไม่สะท้อนแสงเวลาเล่นเกมหรือว่าชมคอนเทนต์ต่างๆ ขอบจอเองก็ถือว่าทำได้บางดีนะครับ ทั้งด้านข้าง ด้านบนก็จะหนากว่านิดหน่อยครับ แต่ว่าที่หนาที่สุดคือด้านล่างนั่นเองครับ แต่ว่าจะมีโลโก้ของ เอ็ม เอส ไอ อยู่นะครับ ซึ่งก็ทำได้สวยเลย ด้านบนของจอมีไมโครโฟนอยู่นะครับ แล้วก็กล้อง Full เอช ดี ครับ จอนะครับมีขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วเป็น ไอ พี เอส นั่นเองครับ และตัวนี้มีความละเอียด Full เอช ดี นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ Ultra Fast Gaming Display ครับ ก็จะมอบประสบการณ์ให้กับตาของคุณนะครับ smooth แบบลื่นสุดๆไปเลยนะฮะ เรียกว่าละมุนตามากๆเลย ดูคลิป YouTube มีให้เลือกถึงระดับ สี่ เค นะครับ ถึงแม้จะไม่รองรับ เอช ดี อาร์ แต่ภาพที่ออกมาสวยมากๆเลยครับ Netflix เองก็แสดงความละเอียดระดับสูงสุดนะครับ แม้จะไม่รองรับ เอช ดี อาร์ เหมือนกัน แต่ว่าก็รองรับ Dolby Atmos ครับ ลำโพงเองมี สี่ ตัวนะครับ ซ้ายขวาอย่างละตัวนะครับ แล้วก็ทางด้านบนเนี่ยมียิงขึ้นมาซ้ายขวาอีกอย่างละตัวนะครับ ให้เสียงคุณภาพดีเลยนะครับ ถูกใจมากๆ ด้านสเปคตัวนี้ก็จัดเต็มจัดหนักมาเลยทีเดียวนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง จัดมากับชิป Intel Core ไอ เจ็ด ครับ Gen สิบสอง รหัส หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti RAM ถึง สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ เอส เอส ดี ครับ ความจุแบต สี่ เซลล์ เก้าสิบเก้าจุดเก้า วัตต์อาวครับ ตัวเครื่องมากับ WINDOWS 11 HOME นะครับ รวมไปถึงมี Microsoft Office สามหกห้า Pre-install มาให้เรียบร้อยแล้ว สเปคนี้วัด Geekbench ซะหน่อยนะครับ Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก Multi Core อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กับอีก แปดสิบหก คะแนนเลยครับ ทดสอบ ทรี ดี Mark ชุด Time Spy นี่ก็รันแบบลื่นๆเลยนะครับ ซึ่งก็ทำคะแนนไปถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ครับ คะแนนกราฟิกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ คะแนน ซี พี ยู อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ครับ เรียกว่าตัวนี้นี่เกมเมอร์รักแน่นอนนะครับ ทดสอบเล่นเกมต่างๆนั้นก็ปรับได้สูงเลยนะครับ แล้วก็ลื่นด้วย frame rate ไม่ตกเลยนะครับ happy สุดๆครับ ด้วยพลังของ Intel Gen สิบสอง นะครับทำให้เราสามารถทำงานได้หลายๆ อย่างแล้วก็smooth มากๆนะครับ ทดสอบดูนะครับ ผมเปิดหลายโปรแกรมเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมตัดต่ออย่าง DaVinci นะครับ เปิด Netflix นะครับ เป็นตัวแอปพลิเคชันเลย แล้วก็เปิด YouTube จากเว็บไซต์ รวมไปถึงเปิดเกมด้วย Sea of Thieves ปรับภาพสวยเลยทีเดียว รันทุกอย่างพร้อมกันขนาดนี้นะครับ ซี พี ยู ก็ทำงานอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง โชว์ให้คุณผู้ชมดูด้วยว่าสลับแอปไปมานะครับ เปิดสลับหน้าต่างขึ้นมาด้วยความ smooth สุดๆ ในขณะที่โปรแกรมต่างๆก็รันอยู่นะครับ และเกมกลับมาก็ยังเล่นได้ต่อ smooth สุดๆ ไม่มีกระตุก ไม่มีแบบ frame rate ตกเลยนะครับ ลองเพิ่มการ render งานความละเอียดระดับ สี่ เค หกสิบ frame per second เข้าไปนะครับ ก็ทำให้ ซี พี ยู เนี่ยรันขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สลับหน้าต่างได้เหมือนเดิม เล่นเกมต่างๆได้ลื่นเหมือนเดิมเลยครับ บอกเลยว่านี่เป็นความ Amazing ของ Intel Gen สิบสอง ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม แต่ว่ามันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ
Intel Gen สิบสอง ตัวใหม่นะ ต้องบอกว่าน่าสนใจในการทำงานของเขา เขาแบ่งออกเป็น สอง core หลักๆนะครับ ก็จะมี P core แล้วก็ E core นะครับ P core เนี่ยคือ Performance Core นั่นเองครับ ก็จะทำงานอะไรที่เป็นงานหลักงานหนักๆเนี่ยเจ้า processor P core ก็จะเป็นตัวประมวลผลนั่นเอง ส่วน E core นะครับ หรือว่า Efficiency Core เนี่ยจะเป็น core ที่เข้ามาทำงานในส่วนที่ไม่ได้ทำงานหนักๆนะครับ เป็นงาน task เบาๆทั่วๆไป E core ก็จะรับหน้าที่นี้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องมีตัวกรองนะครับว่าเอ๊ะตัวไหนจะใช้ P core ตัวไหนจะใช้ E core นะครับ Intel เขาก็มีเทคโนโลยี Intel Thread Director นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นการประมวลผลที่ชาญฉลาดเลยว่าเอ๊ะตัวนี้เข้ามาใช้ P นะ ตัวนี้เข้ามาใช้ E นะครับ อันนี้ก็ทำงานแบบ auto สบายใจได้ครับ และด้วยเหตุนี้นั่นเองครับทำให้การทำงานด้วย Intel Gen สิบสอง ตัวล่าสุดนั้นราบรื่นมากๆ และสามารถทำงานได้หลายๆแอปพร้อมกันด้วยนะครับ โดยที่ไม่สะดุดเลยนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดสุดๆเลยนะครับของ Intel นั่นเองครับ ต้องยกนิ้วให้เขาเลย ซึ่ง MSI Raider GE เจ็ดสิบหก ตัวนี้นะครับ ของผมเป็นสเปคเนี่ย Intel Core ไอ เจ็ด รหัสนะครับ เป็น หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช ครับ โดยรหัสนี้มี core ทั้งหมด สิบสี่ core ครับ แล้วก็ ยี่สิบ thread นั่นเองนะครับ แบ่งเป็น P core หก core นะครับ แล้วก็ E core อีก แปด core ครับ ซึ่งรวมกันจริงๆได้แค่ สิบสี่ เท่านั้นนะครับ แต่อย่าลืมว่า Intel เขามีอีกหนึ่งเทคโนโลยีด้วย เทคโนโลยีนั้นคือ Hyper Thread นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็น core แยกออกมาจำลองอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จาก หก core ของ P core บวกอีก หก ก็เป็น สิบสอง แล้วก็บวกอีก แปด ของ E core ก็กลายเป็น ยี่สิบ พอดีครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็มาช่วยเพิ่มความแรงแล้วก็การประมวลผลที่เร็วขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือสุดยอด gaming laptop ที่น่าเป็นเจ้าของมากๆเลยนะครับ กับตัวนี้ MSI Raider GE เจ็ดสิบหก ปี สองพั 2022 ครับ ซึ่งตัวนี้สเปคเป็น Intel Core i เจ็ด Gen สิบสอง นะครับ รหัสคือ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอช นะครับ มากับแรมถึง สามสิบสอง กิกนะครับ แล้วก็ความจุตัวเครื่องอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์นั่นเอง ส่วนราคาต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงว่ายังหาแบบเป๊ะๆสเปคนี้เนี่ยในอินเทอร์เน็ตไม่เจอนะครับ แต่ดูจากสเปคต่างๆแล้วนะครับ แล้วก็เทียบเทียบดูหลายๆรุ่นที่ใกล้เคียงเนี่ยคิดว่าน่าจะมีประมาณ แปดถึงเก้าหมื่น เกือบแสนแน่ๆนะฮะ ตัวนี้แรมก็จัดไป สามสิบสอง แล้วนะครับ ใครลองหารุ่นนี้ได้หรือว่าสเปคราคาได้ก็ลองแชร์กันหน่อยละกันสำหรับรุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของประกันของ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยปกติก็จะเป็น สอง ปีนะครับ หนึ่ง ปี global แล้วก็ หนึ่ง ปี Thailand นั่นเองครับ บวกกันก็เป็น สอง ปี เรียกว่าใครหา gaming laptop นะครับที่สามารถเล่นเกมได้สุดขนาดนี้นะครับ รวมไปถึงทำงานได้หลายๆ อย่างไปจนถึงการตัดต่อเองเลยเนี่ยแบบลื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าเหมาะสมมาก และทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องย้ำอีกทีว่าตัวนี้ที่ทำได้ขนาดนี้เพราะว่าเขาใช้ Intel Gen สิบสอง ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ที่ทำให้เราสามารถ multitask ทำงานได้หลาย ๆ อย่างสวิตช์กลับไปสวิตช์กลับมาได้เสมอนะฮะ แล้วก็ราบรื่นสุด ๆ ต้องยกนิ้วให้ Intel Gen สิบสอง เลยครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับ กับ MSI Raider GE เจ็ดสิบหก 2022 ตัวนี้คอมเมนต์มาได้เลยทางด้านล่าง ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับผม QTaymee นะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ